สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมบ้านเกาหลีนะคะ ดูสภาพบรรยากาศภายในบ้านค่ะ ในบริเวณบ้านเขาก็จะปลูกต้นไม้ ไว้เต็มบ้านเลยค่ะ จะมีสนามหญ้าแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบบ้านเลยค่ะ ข้างนอกรั้วบ้านก็จะเป็นต้นไม้เต็มไปหมดค่ะ บรรยากาศสดชื่น อากาศสดชื่นเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาชอบอนุรักษ์ต้นไม้ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า เขาจะไม่ทำลายต้นไม้และสัตว์เลยค่ะ ปลูกต้นไม้กันเยอะค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศ สภาพภูมิประเทศเขาจะเป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่ เขาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้เยอะมากค่ะ เพื่อ บรรยากาศเพื่อ อากาศที่บริสุทธิ์ ต้นไม้ช่วยดูดซับสารพิษได้ เพราะว่าในประเทศเขาจะมีแต่โรงงานอุตสาหกรรม เขาเลยปลูกต้นไม้ไว้ เพื่อดูดสารพิษและความร่มรื่น